สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องครอบครัวน้อง im Channel นะคะ หลังจากที่เราถ่ายคลิปแกะกล่องสุ่ม 400% วันเกิดแล้วนะคะ ก็ยังไม่จบเลยมีคนส่งของขวัญมาให้นะคะ2ถุงจุกจุกไปเลยนะทุกคนจริงๆมีอีกก็จะเป็นพวกขนมเนาะแต่เราจะเอาเป็นของก่อน ขอเอาเป็นถุงเล็กก่อนนะทุกคน ก็จะมีเป็น กระเป๋าคิตตี้สีชมพูเล็กๆน่ารักน่ารักน่าจะเป็นสะพายเดี่ยวนะทุกคน น่ารักสวยมาก ต่อไปก็จะเป็นพวกกิฟต์นะทุกคน กิฟต์ก็น่ารักเหมือนกันกิฟต์มีหลายอันมากนี่ อันนี้เป็นคิตตี้ อันนี้ก็จะเป็นกระต่าย อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยอันนี้สวย im ชอบอันเนี้ย น่าจะเป็นแบบ
ที่ฉันต้องแก้ไข
เป็นดาวหรือว่าเป็นรูป
จำได้ไหม
น้ำแข็งใสปะ
แม่ถูกตัดพลังงาน
อันนี้ก็จะเป็นรูป
ยังได้ยินลูก
เหมือนลูกหมาลูกสุนัขเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะ ถุงเล็กก็หมดแล้วนะทุกคนมาดูถุงใหญ่กันบ้าง ป่ะ ถุงใหญ่คือมีตังซ่อนด้วย เนาะ ก็จะมีเป็นขนมด้วยนะทุกคน แล้วก็ เป็นตุ๊กตาหมีน้อยตัวเล็กน่ารักมากโอเค น้องไดโน่ไดโนเสาร์เนาะเรียกสั้นๆว่าไดโนไดโน่อะไรเนี่ย ขนมอีกแล้วทุกคนเป็นรสสตรอเบอรี่น่าจะเป็นแบบ จิ้มๆเนาะไม่แน่ว่าเรียกอะไร ก็ขนมอีกแล้ววันนี้น่าจะเป็นขนมปังเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็น พัดลมทุกคนมาแกะดูกัน มัน <gasps> เป็นกล่องจุ่มพัดลมทุกคน นี่ im อยากได้สีม่วงนะคะเพราะ im ชอบสีม่วง เพิ่งรู้นะเนี่ยได้สีอะไรเอ่ย <gasps> สีม่วงที่อยากได้ สีม่วงที่อยากได้ดวงมันมาแล้วทุกคนดวงมันมาแล้ว หลังจากที่เคยแกะอะไรไม่ได้อย่างใจเลย แต่ในวันเกิดได้ทุกคน เฮ้ย เย็นมากทุกคนเย็นฉ่ำเลยแหละ วิมีที่ชาร์จแบตด้วย เฮ้ยนี้ที่ตั้งพัดลมนะทุกคนอันนี้ที่ชาร์จแบตมาเดี๋ยวตั้งให้ดูก่อนเลยจริงๆยังไม่หมดหรอก ยังไม่หมดนะคะในถุงใหญ่แต่เรารีวิวให้ดูก่อนอันนี้ นี่ น่ารักมาก ดวงมันมาไงวันเกิด อันสุดท้ายทุกคนมีภาษาอังกฤษด้วยแต่อ่านไม่ออกนะทุกคนใครอ่านออกบ้าง มาแกะกัน ในนี้น่าจะเป็นเงินทุกคน เดี๋ยวค่อยแกะดูเงิน อันนี้ก็จะเป็นที่คาดผม เหมือนเกี่ยวกับวันคริสต์มาสหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นกำไลนะ เกี่ยวกับวันคริสต์มาส โอเค เราถอดออกก่อน อ่ะ น่าจะเป็นเงินแหละในเนี้ย เหมือนอ่างเปาเลย ได้กี่บาททุกคน 500นั่นเนี่ย เดาเลย ก่อนที่เราจะถ่ายคลิปมาแกะเนี่ย เราเดาถูกด้วย เราเดาว่า 500 แน่ๆ มันจริงเลย 500 ของขวัญวันเกิดก็จบไปแล้วนะคะ ก็หมดแล้วเนาะ เต็มเลยเนี่ย ของเต็มเลยทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้กับช่องครอบครัวน้อง im Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมา Happy Birthday กันด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ